ครบ1 เดือนแล้วครับ เด็กๆของเรา แข็งแรงทุกตัว ขี้ดื้อทุกตัวครับผม <laughs> กินอาหารเก่งแล้วครับ เดี๋ยวนี้ครับ ตัวอ้วนตุ๊บเลยครับ 1 เดือน ปลดนมได้ วันที่ 5 แล้วครับ วันนี้เป็นวันที่ 5 กินอาหารเก่งขึ้นแล้วครับ จะมาลุมกัดอย่างเดียวครับ คอกนี้ดุมากครับ ลูกแม่อ้วนนะครับ เข้ามาในคอกไม่ได้ครับ จะลุมกัด ลุมกัดอย่างเดียวเลยครับ เด็กๆ 1 เดือนน้ำหนัก ชั่งเมื่อวานนี้นะครับ ผมชั่งตัวนี้นะครับเมื่อวาน 5 โลครึ่งแล้วครับ น้ำหนักยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผม กินอาหาร เก่งขึ้นนี้ น้ำหนักคงจะ ขึ้นอีกเยอะเลยครับ เพราะว่าหย่านมมาเขาก็ ตัวอ้วนท้วนแล้วนะครับผม ยิ่งมากินอาหารได้เก่ง ยิ่งจะอ้วนไวนะครับ ลูกแม่อ้วน